สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Lar Rong Mường Pọn อีกแล้วนะคะ ลาร้องปะโอนะคะ
เออ บังละเด้อ
อันนี้ก็จะพาไปดูวันเกิดของแม่นะคะ อันนี้ก็คือ
มาไม่บ้างตันโย
ทำกับข้าวนะคะ คนที่ทำกับข้าวช่วยกันทำกับข้าวนะคะ ช่วยกันเพื่อนบ้าน อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ผัดนะคะ เต้าหู้ผัด
cái đây nghe cho tao phơn này nè
อันนี้ก็คือจะเป็น
สกุลเล็ก
น้ำแกงนะคะ หม้อนี้เป็นน้ำแกงถั่วนะคะ
เอออยากได้นะ
นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน
เอาอุ้ยจะหยับ
น่าอร่อยอยู่นะ
จ้า
อันนี้ก็เพื่อนๆกันเพื่อนบ้านกันนะคะ
อาเชเนี่ย
มาช่วยกันทำบุญ
ฮะ
นี่ค่ะ
ยโกรังเนี่ย
นี่ค่ะโต๊ะนี้เราทำเองนะคะจำได้
นี่นี่นี่
อันนี้ อันนี้ตัวนี้เราทำเอง อันนี้มันคืออะไรอะ
นมะ
อันนี้ก็ผัดผักรวม
โย
นี่โต๊ะของเรา
ให้เบิร์หลังเนาะ
ยังไม่พังอีกอ่ะ อันนี้ก็ คือหลานๆนะคะ
Nhắc bà nó chui nè. Ừ.
คนที่ช่วยทำกับข้าวเขากำลังกินข้าวอยู่ นี่ค่ะ แล้วก็ทำบุญบ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นิมนต์พระมาห้าองค์ค่ะ นี่ กำลังฉันข้าวอยู่นะคะ วันเกิดก็เลยทำบุญบ้านค่ะ
đi tệ nó mình
อันนี้ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ตะกี้เป็นพ่อของเราเองนะคะ
như tệ nó khỏi
นี่ค่ะเป็นพ่อของเราเองนะคะ พอนั่งดูพระฉันข้าว มีกันหลายๆคนเลยค่ะ ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ Lar Rong เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ อนุโมทนา อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละ <laughs> นี่ค่ะ ที่พม่าคนชาวปะโอเขาจะมีหิ้งพระกันแบบนี้ทุกบ้านนะคะ เขาจะเอาไว้ข้างนอกเขาไม่มีห้องพระไม่มีอะไรเลย มีห้องโถงแบบนี้ อันนี้ก็พระกำลังสวดอยู่นะคะ พระสวดก็เลยเขา สวดให้ฉันเสร็จก็ สวด ฝั่งนี้ก็เป็นแม่ของเราเองนะคะ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็วันเกิดปีที่แล้วนะคะ วันเกิดของเราเองเจ้านายทำให้ นี่ค่ะ มาฟัง บทสวดกันนะคะทุกคนบทสวดพม่ากัน คนก็เยอะ คนเต็มบ้านเลยค่ะ มาฟังเทศน์กันได้บุญกัน ช่วยกันทำบุญ
เสวะโตยันติสะปุรานิสะอิเม
อันนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าบูชาอะไรนะ
หิวิเหติตานิ
พระรัตนตรัยหรือเปล่า
เมตานิเสวะโตยันติสะตังโคอิเมตังอนุ
นั่นแหละ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ
ยะขะกันทวะกุมพันดานากานะอิมาตมะเกหะอิมาตมะอารัมภะภะสนิยกัมมังกโรตินาอิเม
<laughs> พูดไม่ค่อยเป็นค่ะ อืม ทำบุญบ้านนะคะ
หิอมนุเตหิยะขะกันทวะกุมพันดานาเก
วิถี ที่ชาวปะโอเขา ทำกันนะคะ
อิมาตาเมงเก
แบบนี้นะคะ
อิมาตาเมงอารัม
ขึ้นบ้านจะทำแบบนี้ค่ะ
พุทธบันติ ยะตายะตมะโตขมติ
เราทำบุญ
อิเมตังอมนุตานังยะขะกันทวะกุมพันดานากานะ
ทำบุญบ้าน มาฟังกันทุกคนเลย
อิมาตมะเกหะอิมาตมะอารัม
เต็มบ้านเลยค่ะ เยอะมาก
ภะสนิยกัมมตะกรณะ
เห็นไหมคะ
นาอิเมหิอมนุเตหิยะขะกันทวะกุมพันดานาเกอิมาตเมงเก
วัฒนธรรมของ
อิมาตเมงอารัม
ของชาวปะโอนะคะ
พุทธบันติตโตนัตต
รู้จักชาวปะโอหรือเปล่าไม่รู้นะ
ยะตนิขมติโตมาเตยะกตังตังเคนะอิเมตังอมนุตานังยะขะกันทวะกุมพันดานาคนะ
นี่ค่ะ มีใคร เคยฟังกันบ้างไหมคะ
อิมาตมะเกหะอิมาตมะอารัมภะสนิยกัมมตะกรณะนาอิเมหิอมนุเตหิยะขะกันทวะกุมพันดานาเกอิมาตเมงเก
ใครที่
อิมาตเมงอารัมิ
ดูคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด
พุทธบันติ ขมติสังฆ
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ตะปะตมะตุมิเอวเมตังทารามิ
เดี๋ยวมีอะไรก็จะได้ มาคลิปใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะเลี้ยง เลี้ยงคนผู้สูงอายุด้วยนะคะ
Namun
เราเชิญเข้ามานะคะ
ya amden koi. <laughs>
เวลาพระฉันเสร็จพระสวดเสร็จแล้วก็
Ya ke amden.
ที่เหลือคนบ้าน เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
Amden.
แล้วก็คนเฒ่าคนแก่เชิญมา แล้วก็มากินข้าวกันเราทำบุญ
Hmm.
ทำบุญกันแบบ นี้นะคะ
Ya no.
บ้านอาจจะไม่สวยนะคะ บ้านเห็นเหมือนดาวเลย บ้านไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่แล้วก็เอามาสานกันแล้วก็มา มาทำเป็นกำแพงนะคะ บ้านไม่สวยแต่อบอุ่นนะคะ อยู่บ้านนอกอะ คนชาวปะโอก็จะใส่ผ้ากันแบบนี้นะคะ เวลาคนแก่เขาก็จะใส่อย่างนี้ เสื้อก็ดำสีดำ ชุดประจำชาติของชาวปะโอนะคะ ที่ใส่หกที่ปกหัว เอาผ้าปกหัวแล้วก็ชุดสี สีดำนะคะ แต่ถ้าคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ใส่แล้วนะคะ ใส่แค่เฉพาะวันงานสำคัญสำคัญนะคะ ผู้ชายก็จะ ผู้ชายก็จะเหมือนพ่อเรานะคะ เขาจะใส่แบบนั้นนะคะ แต่อันนี้เป็นผู้หญิงนั่นนะ ที่ผูกหัวสีเขียวๆอันนั้นเป็นพ่อของเราเองนะคะ ที่สีเหลืองนี่ก็แม่ของเราเองนะคะ ที่อยู่ติดกันนะคะ เป็นเจ้าของวันเกิดค่ะ แล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นพี่สาวของเราเองนะคะ
Am áo.
นี่ค่ะ แล้วก็มีคนไทยใหญ่ด้วยนะคะ เสื้อสีขาว อันนี้ก็เป็นไทยใหญ่นะคะ เขาก็จะไม่ใส่เสื้อ เสื้อชาวปะโอนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใคร เราอยู่ที่ไทยใหญ่นะคะ รัฐฉานภาคใต้ของรัฐฉานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นชาวปะโอค่ะ อยู่รัฐของไทยใหญ่แต่เป็นคนปะโอนะคะ อันนี้ก็เป็นอาของเรานะคะ น้องชายคนเล็กของแม่ อันนี้ก็เป็นพี่สาวคนที่สองนะคะ มีหลานแล้วสามคนนะคะ คนนี้อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นพี่สาวเหมือนกัน อันนี้เป็นพี่สาวคนที่หนึ่งนะคะ มีหลานแล้วสี่คนนะคะ อายุสี่สิบห้า
你望你长闹样口定西，
ก็ ก็
西那木安然路来往，好到该卡布登巴尼，
ไม้ไผ่นะคะ
ดูตรังรีโลกดันผู้อยู่อลอ
แต่มัน
ง
สำหรับคน
พันชานีนากายังที่กสา
ภาคของปะโอนะคะ
ยา
เป็นสี
ชีเรงอาลูนันโนพีบัว ของยาปีนี้อยู่รักเสีวา ที่จะติ้งของรีแทงของ
นี่ค่ะ แม่แม่ของเราก็อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ หกสิบเอ็ดปี ครบหกสิบเอ็ดปีกำลังหกสิบสองนะคะ แต่ที่อยู่ที่บ้านเขาไม่ได้แต่งตัวไม่มีครีมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบแก่แล้วเนาะ งานก็ไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย หกสิบเอ็ด มีมีลูกเต็มบ้านเต็มเมือง มีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะคะ ลูกหกคนหลานก็เต็มบ้านแล้ว มีเหลนแล้วเป็นสิบกว่าคนนะคะ แม่ของเราอายุหกสิบเอ็ด มีเหลนหลายคนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เค้กวันเกิดครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ อันนี้ไม่เคยทำให้แม่เลยนะคะ นี่สนุกสนานกัน ลูกหลานกันทั้งนั้นที่บ้านนี้นี่พ่อ พ่อก็ยิ้มเลยแม่ก็ยิ้มใหญ่เลย <laughs> นะ อันนี้ก็ลูกน้องสาวของเรานะคะ เนี่ยเสื้อสีเหลืองเอาคลิปที่คีบหัวน้องสาวสุดท้องของเรานะคะ แม่ก็ดีใจได้เค้กวันเกิดครั้งแรกในชีวิต <laughs> ลูกหลานก็ดูทั้งอันนี้เป็นหลานหมดเลยนะคะ เหลนทั้งเหลนทั้งหลานนะคะ อันนี้
เมื่อองค์ญานะกะ
นี่หลานเต็มบ้านเลยค่ะ มีประมาณยี่สิบคนบอก
อันค่อยหงาย
ที่นั่งอยู่ข้างหลังเนนน้อยก็เป็นหลานนะคะ เขาก็มาบ้าน เนนน้อยนั่นนะเป็นหลานกำลังจะเป่าเค้กกัน หรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> อายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ วันที่ยี่สิบห้าเดือนหก สองพันยี่สิบสอง
อย่างจะจอด
แบงค์แบงค์หมื่นกับแบงค์ห้าพันนะคะ เค้กอันนี้ก็ตังพม่าประมาณ อ๋อ ตังพม่าห้าหมื่น ห้าหมื่นจาร์ดนะคะ ทุกคนเค้กก้อนนี้อะ ตังไทยก็น่าจะประมาณ
ผมก็คู่ไว้ไหมน้องเออทำไมช่างสีรถรัดฮะ
เก้าร้อยกว่าบาทนะคะ น่าจะเก้าร้อยนะคะ ถ้าตังไทยก็เก้าร้อยนะคะ ห้าหมื่น ห้าหมื่นจาร์ด
นอนนอนเพื่อเออ
นี่ค่ะ
ปอ
เขาก็เอาค่าแรงหมื่นหนึ่งทั้งหมดก็เป็น
ปอสิตะลีกะขะขีปะตะเตขี
หกหมื่นจาร์ดนะคะ เป็นพันค่ะ ถ้าถ้าตกเป็นเงินไทยแล้ว ทั้งค่าจ้าง ทั้งก็เค้กก็ หนึ่งพันบาทนะคะ เค้กก้อนนี้ อันนี้พ่อก็มานั่งใกล้ๆแล้วนะคะ
ลงกี ลาตชีบาตือ สันติกาเตโอ ควาลังเล ซือกลือตาลำเพ ยังโมกอมอูกุงเกจูเบ อิสับคึมปลัมเพแควเวตปานสุตตูตลุนันตา มือเวกีจู ตันโทลือปุ่มวีอางา โอมูก็คือโอ ร้องควาริวจงมือวีเมตาเฮโยโอมตะปราจันจาเลนบา มือ
นี่ค่ะ เราซื้อของขวัญให้นะคะ เป็นโทรศัพท์นะคะ เขายังไม่รู้เลย แม่ยังไม่รู้เลย กำลังตื่นเต้นอยู่ <laughs> เราเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์โทรศัพท์ นั่นแหละ พี่สาวก็ถามว่าแม่คิดว่าเป็นอะไร เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นสบู่นะ สบู่เขาส่งมาจากเมืองไทยหรือเปล่า
ឥឡូវทำไมนะមើល
นี่ไง ไม่มีแล้วนะคะ ที่คลิปอันนี้ที่เขาส่งมาแต่อันนี้
ฮะ
นี่พี่น้องเราสามคนนะคะ ที่อยู่เมืองไทยค่ะ ตะกี้ที่อยู่ในคลิป ข้างหลังนั้นน่ะเป็นพี่สาวสาพี่สาวสองคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคนนะอยู่ที่พม่านะคะ
ฮะ
ส่วนเราพี่น้องสามคนก็อยู่ในเมืองไทยนี่นะคะ ต้องวิดีโอคอลแบบนี้นะคะ ได้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ นี่ค่ะ
เออ
ดูแล้วก็สนุกสนานดีกันนะคะ
คุณแจ้งเดี๋ยว สาธุสาธุสาธุโลโล เจ้า เอา
แต่
ทำไมว่าเดินเนาะ
พี่น้องกันวิดีโอเอา เราไม่ได้อยู่ใกล้ๆก็ต้องอยู่ไกลๆอวยพรให้แม่เท่านั้น <laughs> อันนี้ก็ของเรานะคะ เสื้อสีชมพูของเราแล้วก็ ที่นั่งข้างๆตัวนี้ก็เป็นน้องชายของเรา แล้วก็ข้างล่างก็เป็นพี่สาวนะคะ นี่ คุณตาก็เสียงดังมาก นี่กำลังเป่าเค้กกันนะคะ แต่ที่เขาไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู เพราะว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราก็วิดีโอเขา วิดีโอคอลเขาก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายนะคะ เราก็เลยให้ดูใน ในโทรศัพท์ที่วิดีโอคอลอันนี้นะคะ
เออ
อาจจะเล็กๆหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ให้ดูแค่นี้เราก็จะได้แบบว่า พอ สักวันหนึ่งแม่เราไม่อยู่เราก็จะได้ดูย้อนหลังได้ ก็เลยอัดใน YouTube นะคะทุกคน แล้วก็ญาติญาติพี่น้องที่มารวมตัวกันแบบนี้ก็จะได้เป็น เราก็จะได้เป็นที่ระลึกนะคะ นี่ค่ะเราก็อัดวิดีโอไว้ก็เลย สักวันหนึ่งจะได้ดู เราจะได้ดูคลิปย้อนหลังว่าเราแก่แค่ไหนแล้วนะคะ <laughs> ทุกคน เวลาเรามีลูกมีหลาน ลูกหลานก็เวลาลูกหลานโตไม่ทันเขาจะได้ดูกันนะคะ นี่บันทึกไว้ เก็บไว้ในโทรศัพท์ก็ถ้าโทรศัพท์เสียมันก็หายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เลย เก็บไว้ใน YouTube เลยนะคะ ถ้า คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้นะคะ นี่พ่อของเราเองค่ะ แม่ป้อนเค้กของพ่อแล้วนะคะ เราไม่อยู่นะคะ ตอนที่แม่ป้อนข้าวให้พ่อ เอาป้อนเค้กให้พ่อ เราปวด เราปวดห้องน้ำ เราก็รีบวิ่งเลย แล้วก็รีบวิ่งไปรีบมาเลย อั้นไม่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปป้อนลูกหลานกันทุกคนเลย อย่างนี้ก็ป้อนเนนน้อยก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็เป็น ลูกสาวของแม่เหมือนกันนะคะ
เอที่อันบ้าจืด
คุณตาอาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ